สวัสดีครับ Cody Rhodes สามารถสร้างประวัติศาสตร์ได้สำเร็จ หลังเอาชนะโรมันเรนได้ใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบ ทำให้กลายเป็นแชมป์ Undisputed WWE Universal คนใหม่ นั่นทำให้จากเดิมที่เขาเป็นหนึ่งในซุปตาร์ที่ทำผลงานได้ดี มีแฟนๆชื่นชอบให้ความสนใจทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้วเนี่ย พอได้แชมป์โลกมาคาดไว้ที่เอว ก็ยิ่งทำให้ตัวของพี่โคดี้ออร่าจับเข้าไปใหญ่เลยล่ะครับ ก็อย่างคำที่ลุงเบนจากหนังสไปเดอร์แมนว่าไว้นะครับ ว่าพลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง การครองแชมป์ของพี่โคดี้เนี่ยจึงมาพร้อมกับความคาดหวังของแฟนมวยปล้ำจำนวนมาก ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะมาตรฐานที่แชมป์คนก่อนอย่างโรมันทำเอาไว้ และแม้ว่าพี่โคดี้จะทำหน้าที่ในส่วนของตัวเองได้ดีแล้วก็ตาม แต่มันก็ยังมีองค์ประกอบอื่นนอกจากนั้นอีกนะครับ นั่นคือเรื่องของบทบาทหรือว่าทิศทางของ storyline จากมันสมองของทีมงานฝ่ายครีเอทีฟที่นำโดย Triple H ซึ่งก็ต้องบอกว่าเหลือจะเชื่อมากๆ เพราะแม้ว่าแชมป์จะอยู่ในมือของนักมวยปล้ำที่เรียกได้ว่าครบเครื่องอย่างพี่โคดี้แล้วเนี่ย แต่ทีมงานดันทำให้การครองแชมป์ออกมาสมกึกสมกัก ไม่ดีงามอย่างที่ควรจะเป็น ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้ภาพลักษณ์ของผู้เป็นแชมป์อย่างพี่โคดี้เนี่ยต้องพลอยมัวหมองไปด้วยนะครับ และนี่คือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับการครองแชมป์โลกของ Cody Rhodes ขาดการป้องกันแชมป์อย่างต่อเนื่อง หลังได้แชมป์มาจากโรมันเรนใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบ นับตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงศึก Bash in Berlin Cody Rhodes ก็ป้องกันแชมป์ชนิดไม่เคยขาดลามาสายเลยนะครับ โดยช่วงนั้นก็จะมีแค่ศึก Money in the Bank เพียงศึกเดียวเท่านั้น ที่พี่โคดี้ขึ้นปล้ำแมตช์แท็กทีม หก คน ก็เลยไม่มีการป้องกันแชมป์เกิดขึ้น ศึกที่เหลือคือมีการป้องกันแชมป์ทั้งหมด แต่หลังจากนั้นเนี่ยสิ ในการป้องกันแชมป์อย่างสม่ำเสมอตามที่ว่าเนี่ยนั้นไม่ได้เป็นแบบนั้นซะแล้ว ศึกใหญ่อย่าง Crown Jewel ที่ซาอุดิอาระเบีย นี่คือศึกที่พี่โคดี้ไม่มีการป้องกันแชมป์เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากมีโปรแกรมเจอกับกุนเทอร์ ซึ่งเป็นแชมป์ World Heavyweight ในแมตช์แชมป์ชนแชมป์ แต่แล้วในศึกใหญ่ถัดมาอย่าง Survivor Series War Game ที่คิดว่าการป้องกันแชมป์น่าจะกลับมาเกิดขึ้นเนี่ย ก็ดันไม่ได้เป็นแบบนั้นไปอีก เมื่อพี่โคดี้ไม่มีโปรแกรมขึ้นปล้ำในศึกนี้เลย โดยการป้องกันแชมป์จะไปเกิดขึ้นอีกที ก็คือการเจอกับเควินโอเว่นใน Saturday Night Main Event ช่วงกลางเดือนธันวาคมเลยนะครับ คือถ้าเอาไปเทียบกับตอนที่โรมันครองแชมป์โลกตลอด สี่ ปีเนี่ย โดยความที่โรมันมีสถานะเป็นนักมวยปล้ำพาร์ทไทม์ ยังไงพี่โคดี้ก็ต้องมีการป้องกันแชมป์ที่ถี่และมากกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่โดยความเป็นนักมวยปล้ำ full-time เนี่ย มันก็อดที่จะคาดหวังไม่ได้นะครับ ว่าพี่โคดี้จะมีการป้องกันแชมป์ที่ต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ใน live event เท่านั้น แต่มันต้องเกิดขึ้นทางหน้าจอทีวีด้วย ถูกโซโลซิโกอาจับกดในศึก Money the Bank ใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบ Cody Rhodes สามารถ finish the story หลังจับกดโรมันเรนกระชากแชมป์โลกที่อยู่ในการครอบครองมาอย่างยาวนานเกือบ สี่ ปี มาอยู่ที่เอวของตัวเองได้สำเร็จ นี่เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับ เพราะโรมันเปรียบเสมือน last boss ที่ไม่ว่านักมวยปล้ำหน้าไหนก็ไม่สามารถโค่นลงได้ ดังนั้นเมื่อพี่โคดี้ทำสำเร็จ การครองแชมป์ในช่วงแรกมันก็ควรที่จะแข็งแกร่งไร้เทียมทานใช่ไหมครับ แต่เหลือจะเชื่อ คือหลังจากที่ครองแชมป์ได้ประมาณแค่ สาม เดือน พี่โคดี้ที่มีโปรแกรมเจอกับทีมของโซโลซิวาในศึก Money the Bank แบบแท็กทีม หก คนเนี่ย ดันเป็นฝ่ายแพ้ซะงั้น แถมคนที่ทำทีมแพ้ก็โดนจับกดดันเป็นพี่โคดี้ต่างหาก ทั้งที่สมาชิกอีก สอง คนอย่างเควินโอเว่นกับแรนดี้ออตันสามารถถูกจับกดได้เช่นกัน หนำซ้ำดูจะเป็น choice ที่ดีกว่าด้วย ที่เหตุการณ์ต้องออกมาเป็นแบบนั้น แม้จะเข้าใจได้ว่าเป็นเพราะทีมงานต้องการบิวให้โซโลเนี่ยดูแกร่งก่อนที่จะได้ไปชิงแชมป์กับพี่โคดี้แบบเดี่ยวๆตัวๆในศึกซัมเมอร์สแลม แต่คนที่ได้ประโยชน์ก็มีแต่โซโลนะครับ ในขณะที่คนที่เพิ่งจะคว้าแชมป์มาครองได้อย่างพี่โคดี้เนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้อะไรเลย เพราะมันส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือพอตัวทีเดียวครับ เนื้อเรื่องไม่ค่อยหลากหลาย เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนที่เป็นแชมป์โลกของสมาคมนะครับ ที่พอได้แชมป์มาปุ๊บ ก็จะต้องไฟกับผู้ท้าชิงรายต่างๆ ที่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาชิงแชมป์ ซึ่งนี่ก็คือสิ่งที่แชมป์ WWE อย่าง Cody Rhodes ต้องประสบพบเจอนะครับ โดยนับตั้งแต่กระชากแชมป์มาจากโรมันเรนได้ใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบ ตลอดระยะเวลา แปด เดือน คือตั้งแต่เดือนเมษายนถึงธันวาคมเนี่ย พี่โคดี้มีการป้องกันแชมป์แบบออกทีวีไปแล้ว เจ็ด ครั้งด้วยกัน การป้องกันแชมป์ เจ็ด ครั้งที่ว่ามาจากผู้ท้าชิงแค่ สี่ คนนะครับ ซึ่งใน สี่ คนเนี่ยมีเรื่องราวการเปิดศึกที่โดดเด่นน่าจดจำแค่ สาม คนเท่านั้น นั่นคือ เอ เจ Styles โซโลซิกวาและเควินโอเว่น ซึ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เกิดความสดใหม่ของ storyline มีแต่คู่ต่อสู้หน้าเดิมๆซ้ำซากจำเจ หนำซ้ำเดิมทีเนี่ยแต่ละคนก็ไม่มีแววที่จะชนะพี่โคดี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นพอแพ้แล้วยังอุตส่าห์วนเวียนมา rematch อีกเนี่ยความน่าลุ้นน่าสนใจก็ยิ่งลดลงแบบแทบไม่มีเหลือเลยครับ นี่จึงเป็นอีกเรื่องที่ทีมงานหรือว่าตัวของ Triple H ทำพลาดกับเจ้าของแชมป์ WWE อย่างพี่โคดี้นะครับ จากการไม่สามารถสร้างเรื่องราวการเปิดศึกที่หลากหลายได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการวนเวียนแต่กับแก๊งบัลไลน์เนี่ยแหละครับ ซึ่งจะมาว่าแบบเต็มๆในข้อถัดไป วนเวียนแต่กับแก๊งบัตรไลน์ นี่คือความผิดพลาดจุดใหญ่ ชนิดเบิ่มเบิ่มคือลือเลยนะครับ ที่ Triple H และทีมงานทำกับ Cody Rhodes เนื่องจากก่อนที่จะคว้าแชมป์ใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบ ได้สำเร็จเนี่ย พี่โคดี้ก็วนเวียนเปิดศึกกับแก๊งบัตรไลน์มาเป็นปีแล้วนะครับ หลังจากที่เคยชิงแล้วก็ชวด พลาดท่าผิดหวังมาแล้วใน WrestleMania ครั้งที่ สามสิบเก้า แต่หนึ่งปีหลังจากนั้นก็แก้มือสำเร็จ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าแม้จะทำได้แล้วก็ตาม พี่โคดี้ก็ยังสาละวนกับแก๊งบัตรไลน์ไม่เลิกไม่ลาซักที หลังเสียแชมป์ไปให้กับพี่โคดี้ใน WrestleMania โรมันเรนที่พ่ายแพ้ก็หายไปเลียแผลใจนานเลยนะครับ จึงทำให้แก๊งบัตรไลน์ของตัวเองเนี่ยถูกโซโลซิโกอาเซ้งกิจการไปดูแลต่อ ซึ่งถ้าหากว่าโซโลเนี่ยอยากที่จะทาบชั้นเทียบบารมี หรืออยากจะอยู่เหนือกว่าสิ่งที่โรมันเคยทำเอาไว้ การคว้าแชมป์โลกคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นให้ได้ พอเรื่องราวมาเป็นแบบนี้ก็ไม่พ้นการที่พี่โคดี้คนดีคนเดิม ซึ่งกำลังเป็นแชมป์อยู่เนี่ยนะครับ จะต้องเข้าไปเกี่ยวดองหนองยุ่ง ตกเป็นเป้าหมายของโซโลแบบช่วยไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ทำให้ภาพลักษณ์การครองแชมป์ของพี่โคดี้ดูดีเลยนะครับ ถึงขั้นมีการซุบซิบนินทาว่าถ้าพี่โคดี้ที่กำลังเป็นแชมป์ WWE เนี่ยนะครับ ไม่ไปข้องแวะกับเรื่องราวของแก๊งบัลไลน์ก็คงจะเป็นแชมป์ที่ไม่มีความหมาย กลายเป็นคนที่ถูกลืมสปอตไลท์ส่องไปไม่ถึงอะไรทำนองนั้น ซึ่งก็ไม่ใช่แค่พี่โคดี้เท่านั้นนะครับที่ถูกติฉินนินทา เพราะตัวของพี่ลูกเขยเองเนี่ยก็ตกเป็นประเด็นให้ถูกเม้ามอยเช่นกัน ว่าใจคอจะไม่มีแผนอื่นให้กับพี่โคดี้ที่กำลังครองแชมป์เลยหรือว่ายังไง ตอบโต้เควินโอเว่นช้ามาก ข้อก่อนหน้านี้พูดถึงการเปิดศึกกับเควินโอเว่นไปนิดๆแล้วนะครับ ทีนี้มาว่ากันเต็มๆ โดย เค โอ เนี่ยก็คือคู่ปรับรายล่าสุดของ Cody Rhodes จุดเริ่มต้นมันมาจากการที่พี่โคดี้ถูก เค โอ กระทืบคาลานจอดรถหลังจบศึก Bad Blood นะครับ ซึ่งแฟนๆก็คาดหวังกันอย่างเต็มที่ว่าใน SmackDown ตอนถัดมาเนี่ยพี่โคดี้จะเอาคืนด้วยการซัดกับ เค โอ ชนิดระเบิดภูเขาเผากระท่อม แต่ปรากฏว่าพี่โคดี้เนี่ยดันหันไปโฟกัสกับแมตช์แชมป์ชนแชมป์กับกุนเทอร์ซะงั้นที่จะเกิดขึ้นในศึก Crown Jewel นะครับ ปล่อยให้แฟนๆทั้งซึมทั้งเหม่อกันไป ช่วงระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงศึก Crown Jewel เนี่ย เค โอ เหมือนถูกธานอสดีดนิ้วหายไปเลยนะครับ คือมีการพูดถึงน้อยมากๆ ซึ่งนี่ก็คือความผิดพลาดแบบมโหฬารในครั้งจากน้ำมือของ Triple H และทีมงาน ที่ปล่อยให้โมเมนต์ที่กำลังเดือดปุดๆ ระหว่าง เค โอ กับพี่โคดี้เนี่ยเย็นลงจนแทบจะกลายเป็นไอติม โดยกว่าที่ทั้งสองคนจะหันมาเปิดศึกกันจริงจัง มันก็เลยช่วงเวลาที่เหมาะสมไปแล้วครับ ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ แต่ทีมงานยังลีลาท่ามาก ดำเนินเรื่องราวความบาดหมางไปแบบเนิบนาบ คือทั้งสองคนเนี่ยมีความแค้นต่อกันชนิดอยากจะซัดกันให้ตายไปข้าง แต่แทนที่จะรีบนำมาเจอในศึก Survivor Series ทีมงานดันตัดสินใจยืดความบาดหมางออกไป เพื่อให้ไปตัดสินกันใน Saturday Night Main Event กลางเดือนธันวาคมซะอย่างนั้น นี่คือความผิดพลาดที่ใช้คำว่าน่าเสียดายได้เปลืองมาก เพราะแทนที่จะเลือกตีเหล็กตอนที่ยังร้อนเนี่ย ทีมงานดันเลือกตีตอนที่มันเย็นไปหมดแล้วนะครับ และนี่คือความผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับการครองแชมป์โลกของ Cody Rhodes มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ คือการครองแชมป์ของพี่โคดี้มันก็ไม่ได้ถึงกับแย่นะครับ แต่มันก็ดันมีจุดให้ตำหนิ ซึ่งบางจุดก็ต้องบอกว่าพลาดแบบไม่น่าเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องบอกทุกคนด้วยว่านี่ไม่ได้สวมกิมมิค Final Bank นะครับ อันนี้คือพูดจริงๆตามเนื้อผ้ากันไปเลย ทุกคนคิดเห็นยังไง คิดว่าการครองแชมป์ของพี่โคดี้มันดีหรือว่าไม่ดีเนี่ย เห็นด้วยหรือว่าเห็นต่างคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ